ชนะถาชนะถา
โอ้ผมนี่จบสูง
ชนะชาถาที่ไหนชอเชอ นายสองสองเป็นไงครับหมาเทวดาครับเปลี่ยนนายจะมีเพื่อนแล้วนะสองสองเป็นนายแล้วฝากกันฝากกันนี่แม่นี่มานั่งนี่คุยกับสองสองกันนะเนี่ย เขาบอกฝากสองสองด้วย <laughs> ฝากเป็นนายด้วย500ฝากคนนั่งดูสองสองไอเป็นไอสองสองนอน สองทักกันหน่อยลูก สองทักหน่อยอ้าวให้รางวัลให้รางวัลสองสองให้รางวัลสองสองอันนี้กินทุกอย่าง
มันไม่กิน
กินดิ
ไม่กิน
กินดิ
ไม่กิน
กินดิ
กระบะก็ไม่กิน
พี่เราต้องใช้ Easy Pass อีกไหม
ที่ไหนอะ
ต้องใช้ Easy Pass
ใช้ดิ เฮ้ยเอ็มโฟ ไม่ถ้าไปลง
ยิบก่อนเด้ออย่าให้มันเบิดเป็น
รังสิต
อย่างนั้น
นครนายกไม่ต้อง มา ต่อ ซื้อหน่อยจ้านี่เลย add เลย add เลย add เลยผมซูมให้ add ไลน์นะครับ ใครซื้อดีครับ add ไปเลย add ไปเลย ใครสนใจไหมครับมีใครสนใจไหมครับได้เลยนะ add ยัง add ยัง แต่มันได้ทั้งนั้นผมไม่ได้อวยพรว่ามันไม่ออกนะมันอาจจะถูก3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่ดวงของ ส่งมาอีกบ้านหนึ่งสิ นี่อันนี้คุณแอน อันนี้มันไลฟ์อยู่ที่ผมไม่อ่านเพราะว่าเครื่องนี้มันไลฟ์อยู่แล้วจะไปอ่านยังไงล่ะครับ
ขอโทษที ดูการกินอาหารแบบน่าตื่นเต้นมาก
นมสองสองหมดแล้ว แหมรำคาญแม่แม่จริงๆรำคาญจริงๆผมรักไอ้สองสองอีกแล้ว
อะไร
เฮ้ยสองเอ้ย
ไม่ได้นะลูกอ่ะ
พี่แม่มีหนมไหมน่ะ
มี
ไหนอยู่ไหนเอามาหน่อย เขาบอกสองสองขนมหมดแล้ว มีตามให้ลูกชายด้วยอ้าวอ้าวอ้าวมาแล้วหลงสองสองกันอีกแล้วสองสอง สองกินเก่งสองกินเก่ง เป็นไงเป็นไง ไงไงสนมสองสองหมด แม่แม่นะแม่แม่นะ รถ
บอกให้เล่นนู่นเล่น
ของก็ต้องจำหน่าย
ก็ไม่เล่นเวลากิน ทำไมกินตรง
จัดได้สอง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 สนิทกับผมนะ ผมเรียกปุ๊บหยุดเลยนะ
เวลา
เขาเรียบร้อยดีสองสองเรียบร้อยแต่ถ้าเขาวิ่งเขาโอ้โหหมานะเนี่ยสองสองเป็นหมาที่ เนี่ยนี่นะเนี่ยเห็นปะ
ดีกว่า
สองสองมาเอามาขอสองสองอย่างหนึ่ง
เอาอีกแล้วเหรอโอ้โห งานการไม่ทำเลย เออชบาเขายังทำงาน
นี่แม่เขาดูแลกันอยู่เอาดูก่อน
เออชบาเขายังทำงานสองสองไม่ทำงานอะไรเลยนะ
สอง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 
ทำแมวพ่อ
มาแล้วดูออเดอร์ก่อนครับดูออเดอร์ก่อนของก็ต้องขายหมาก็ต้องเลี้ยงชีวิต
ชาแมวนี่แหละ มาอีกแล้ว
ยังแป๊บนึงดูก่อน
นี่
อันนี้พี่บินจับนะใครให้พี่บินจับนะก็บอกมาได้เลย
พอแล้วพอแล้ว
คุณนิพนธ์คุณนิพนธ์
นิพนธ์คำสร้อย
คุณนิพนธ์แป๊บนึงนะคุณนิพนธ์นะเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีส่งไอ้นี่ให้ QR code ไปสแกนนะ ใครสแกนไม่ได้บอกเดี๋ยวบอกเลขบัญชีให้แต่อยากให้สแกนมันจะตรงตัวหน่อย มีเหลือตัวไหนบ้างเหลือเยอะครับ จะให้พี่บินจับหรือจะเลือกลองเลือกมาลองเลือกมาสัก
สองชุดมา
ลองเลือกมาครับ หรือจะให้พี่ท็อปจับก็ได้
เป็นอาหารที่สะอาดมาก วันนั้นผมกินไปสองแท่ง หลับสบายเลย
เดี๋ยวดูก่อนเขาบอกอาหารลูกชายหมดยัง
อะไรล่ะ
เลือกมาหนึ่งชุด
ใครครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คุณ หวานใจผมเองคุณแอน ทักมาอีกบ้านหนึ่งทักมาอีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวดูครับ คุณแอนทักมาอีกบ้านหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะส่ง QR code โอน ได้ ลองเลือกเลขมาครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายจะพาสองสองไปฉีด
ผมไลฟ์แค่ บ่ายโมงครึ่ง นะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปงาน
เดี๋ยว
บอกขายไหมใจคอจะเอฟเลยเหรอคุณจะเอาคนคนนี้เลยเหรอคุณดูแลไหวเหรอเขาดูแลคนทั้งประเทศนะคุณดูเขาไหวเหรอเขากินไม่เก่งนะเขากินไม่เก่งแต่เขาหล่อมาก ไหวเปล่าคุณดูเขาไหวเปล่า นะเขาดูแลคนทั้งประเทศนะ เอา580มาเอาผมเลือกเด่นๆให้คุณแอนเลยนะคุณชอบเพลงนี้มาก เอาลูกแรก เอา611 611 1ชุดครับ
6
661 61นั่นแหละ เอา9 9 9 9นั่นแหละหนึ่งชุดคุณแอน
เนม
คุณแอนคุณแอน
แอนแอน
แอดบ้านเขียวด้วยผมดูบ้านเขียวจะได้ดูง่ายๆ อย่าโอนมาในนี้คุณสิริกร คุณสิริกรใครเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเขาใช้รูปลูกพี่อ๋อโทษที คุณสิริกรหนึ่งชุดที่ท็อปเลือก คุณสิริกรสอเสือ
สิสอเสือ
รอเรือสลีกอไก่รอเรือ
กอไก่ สิริกร
หนึ่งชุดขอบคุณครับ28มีไหม28 2 74อ่ะ74ไม่อั้นนะ 4
74มี 47มี
04 404มีไหม มีแต่ 004
404 มีเหลือ004 2ชุด
นะ2ได้หนึ่งชุดเดี๋ยวรอเข้าก่อน มีคนโอนมาแล้ว คุณ
สมหมายน้อยดงเจริญ
เอาอ่านเองเลย
ไม่รับจับ
ที่เราจับ
อุ๊ยอะไรลูก
เดี๋ยวผมดูขนมลูกชายผมก่อน ว่าไงลูกเอาอีกเปล่า ไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่ม สองไม่อิ่มสองไม่อิ่ม สองไม่อิ่มสองไม่อิ่ม
มีจองจ้าด้วย
อะไรอ่ะ
เงาสีหมดเลย กำลังลงเตรียมตัวลงคลองแล้วนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไร อะไร
สอง
อะไร
อืม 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 อืมมันเริ่มจะโมโหแล้วเริ่มจะโมโหแล้ว เออ เออ เออ